สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือลับคมข่าวกับผมประวันสิริอิสระนันท์นะครับและทุกประเด็นจะชัดเจนในลับคมข่าวครับ
เครือข่ายคนทำงานร้องสนชชะลอร่างพรบประกันสังคมเพื่อกลับมารับฟังความคิดเห็นจากประชาชนและผู้ประกันตนก่อนพร้อมย้ำหลักการสี่ข้อหลักความครอบคลุมหลักความเป็นอิสระหลักการความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมของผู้ประกันตนและหลักยืดหยุ่นเป็นธรรมสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจและสังคมหลังเคยอกหักร่างถูกผลักตกสภาแม้จะมีชื่อประชาชนสนับสนุนนับหมื่น
สิ่งที่เรามาวันนี้ก็คือว่ายังไงก็ตามเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเวลาที่จำกัดมาก ขอให้ท่านได้ชะลอและดึงออกไปก่อนนะคะ และดึงออกไปแล้วก็มีคณะทำงานในการที่จะพูดคุยในหลักการสาระสำคัญที่พี่น้องเราอยากให้เห็นอยากให้เกิด
ดึงเรื่องออกไปเลยเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ได้อยู่ในอำนาจของสนชเพราะกฎหมายเสนอโดยคอรมอถ้าจะดึงเรื่องคืนเนี่ยต้องไปบอกให้ทางคอรมอโดยกระทรวงเป็นคนมาทำเรื่องกลับคืนไปนะครับถ้าสมมุติว่าสิ่งที่พวกเราเสนอเป็นที่ยอมรับของ การบรรณาธิการร่วมกันนะครับเดี๋ยวช่องทางเราคุยกันไว้ล่วงหน้าหมดแล้ว
สนชเนี่ยลองดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับลองดูอีกสักนิดหนึ่งว่าในระยะเวลาอย่างนี้นะฮะถ้าท่านเร่งแล้วเนี่ยยังมีคนเห็นต่างเนี่ยผมว่าเราในฐานะสภาปฏิรูปเนี่ยเราคงอยากเห็นการที่มีกฎหมายที่มันออกมาโดยการเห็นพ้องมากกว่าการเห็นต่างนะครับ
สิทธิคนทำงานจะล่องนาวาปฏิรูปภายใต้รัฐบาลประยุทธ์ได้หรือไม่หรือระบบประกันสังคมเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของผู้ประกันตนจะถูกแขวนเติ่งต่อไป
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของประกันสังคมนะครับถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าถ้าคุณผู้ชมเองอยู่ในระบบของประกันสังคมเป็นผู้ประกันตนด้วยนะครับแน่นอนว่าหลายคนก็ต้องนึกถึงนะฮะเวลาสิ้นเดือนเนี่ยเราก็จะมีสลิปเงินเดือนมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับเราจะถูกหักนะครับในส่วนของเงินที่ไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยไปเข้ากองทุนประกันสังคมและกองทุนประกันสังคมที่เป็นกฎหมายเนี่ยก็จะมีสวัสดิการต่างๆนะครับแล้วก็จะกลับไปสู่ผู้ประกันตนนั่นเองนะครับแน่นอนแหละครับว่าเมื่อเราจ่ายเงินออกไปนะครับถูกหักจากบัญชีเงินเดือนซึ่งจะน้อยหรือมากก็แล้วแต่ผู้ประกันตนนะฮะแล้วก็ต้องมีความคาดหวังแน่นอนแหละครับว่าเงินที่เราถูกหักไปนั้นจะกลับมาช่วยเหลือกลับมาเป็นสวัสดิการกลับมาเป็นผลประโยชน์ต่อผู้ประกันตนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนความคาดหวังย่อมจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วขณะนี้ที่เขามีการออกมาเรียกร้องกันเนื่องจากว่ามีกฎหมายนะมีพรบ ฉบับหนึ่งนะครับเขากำลังจะเข้า สู่สนชนะครับเรื่องของพรบประกันสังคมซึ่งก็มีการเคลื่อนไหวมาค่อนข้างนานครอบคลุมหลายรัฐบาลเลยก็ว่าได้นะครับมีการคัดค้านพรบฉบับนี้เนื่องจากเขามีมุมมองครับคุณผู้ชมว่าพรบฉบับนี้เนี่ยยังไม่ตอบสนองยังไม่โปร่งใสนะครับแล้วก็ยังไม่เข้ากับหลักการสี่ข้อที่แกนนำเครือข่ายที่เขาเรียกว่าเครือข่ายประกันสังคมคนทำงานคปคสิบสี่องค์กรเนี่ยเห็นว่าจะเข้าเงื่อนไขนี้สักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเองนะครับถ้าคุณผู้ชมดูข้อเรียกร้องนะครับของกลุ่มนี้สามข้อใหญ่ๆนะครับ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าต้องการจะให้ชะลอเวลาในการพิจารณากฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะฮะออกไปก่อนมาพูดคุยกันก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเร่งรัดอย่าเพิ่งเร่งรีบจนเกินไป กลับมาดูข้อสองบอกว่าต้องการให้สอดคล้องกับหลักการสี่ประการเพื่อการปฏิรูปประกันสังคมอย่างแท้จริงสี่ข้อที่เขาบอกนะครับข้อแรกก็คือหลักของการครอบคลุมคนทำงานนะครับเขาบอกว่าจะต้องครอบคลุมผู้ทำงานทุกคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรนะครับภาครัฐเอกชนเนี่ยอายุสิบห้าปีขึ้นไปต้องได้รับประโยชน์ทดแทนเหมือนกันข้อสองคืออิสระและบูรณาการนะครับจะต้องบริหารจัดการกระจายอำนาจยึดหลักธรรมาภิบาลบูรณาการประสานสิทธิประโยชน์เชื่อมโยงร่วมกันข้อสามโปร่งใสและมีส่วนร่วมนะครับผู้ประกันตนทุกระบบจะต้องมีส่วนร่วมในการเข้าไปบริหารจัดการกองทุนทุกระดับกองทุนที่มีปริมาณเงินมหาศาลที่เข้าแบบไปแบบนี้เนี่ยความโปร่งใสควรจะต้องมีและสุดท้ายความยืดหยุ่นเป็นธรรมสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจควรจะมีการออกแบบปรับปรุงให้เหมาะสมด้วยนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยเขาก็มีการขอให้ภาคประชาสังคมเนี่ยควรจะมีการเข้าร่วมพิจารณาร่างกฎหมายด้วยนะครับ จริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้ก็เป็นฉบับของรัฐบาลจะมีกฎหมายคู่ขนานที่เขาเรียกว่าฉบับประชาชนคู่มาแต่ว่าไม่ได้รับการประกบเข้าไปในการพิจารณาครั้งนี้และนี่ก็คือหน้าตาสิบสี่องค์กรนะครับที่คุณผู้ชมจะเห็นนะฮะว่าจะมีการรวมตัวกันนะครับออกมาคัดค้านนะฮะ เพราะฉะนั้นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่ท่ามกลาง หัวข้อต่างๆที่เราต้องการจะปฏิรูปประเทศอยู่ในขณะนี้หนึ่งในหัวข้อใหญ่นั้นก็คือการปฏิรูปประกันสังคมระบบประกันสังคมในประเทศไทยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยคนที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้โดยตรงนะครับวันนี้มีสองท่านท่านแรกนะครับรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายนะครับคุณสุนีชัยรสและอีกท่านหนึ่งนะครับประธานสมานฉันท์แรงงานไทยคุณชาลีลอยสูงอยู่ในรายการแล้วสวัสดีทั้งสองท่านนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูอัปเดตล่าสุดนะฮะ
ครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากที่เรียกร้องกันข้อแรกก็คือต้องการให้ชะลอแต่ปรากฏว่าตอนนี้ร่างกฎหมายนี้ผ่านวาระหนึ่งเข้าสู่สนชเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะฮะด้วย มติสิบแปดต่อสี่ใช่ไหมฮะแล้วก็ให้เวลา
มติมากกว่านั้น
ไปร้อยห้าสิบ
อ่าขอร้อยห้าสิบต่อสี่ขออภัยร้อยห้าสิบต่อสี่เสียงแต่สิบแปดคือให้ให้กรรมาธิการสิบแปดคน
ขอโทษ กรรมาธิการ ค่ะ
สิบแปดคนเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้แต่ดูเหมือนว่าเดี๋ยวจะมีคน ของประชาสังคมเข้าไปร่วมด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะนั้นเองแต่ว่าก็มีคำถามเหมือนกันโดยเฉพาะผู้ที่อาจจะอยู่ในวงนอกผู้ประกันตนเนี่ยส่วนหนึ่งก็เรียกร้องส่วนหนึ่งก็อาจจะยังไม่ทราบนะฮะผลประโยชน์ของตัวเองด้วยซ้ำจริงๆแล้วถ้าไปดูในมุมมองของภาครัฐก่อนเขาก็พยายามที่จะผลักดันกฎหมายนี้เขาก็บอกเหมือนกันว่าสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ ผู้ประกันตนจะได้รับในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็มีแน่นอนครอบคลุมต่างๆมากมายมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพื่อที่จะดีขึ้นปัญหาของกฎหมายนี้อยู่ที่ไหนครับคุณสุนีครับ
เอออยากจะให้ ทาง ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
ได้เห็นภาพตรงนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่กองทุนประกันสังคมเดิมเนี่ย
ครับ
ก็กินความถึงคนสิบเอ็ดล้าน
อืม
แล้วก็ในตามกฎหมายใหม่ฉบับรัฐบาลเนี่ยก็น่าจะขยายไปอีกเกือบยี่สิบล้าน
ครับ ครับ
ถ้าพูดถึงร่างของภาคประชาชนบวกกับร่างของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายที่เสนอไปตั้งแต่เมษายนสองห้าห้าหก
ครับ
เราก็ทำความเห็นเสนอไปครั้งหนึ่งแล้ว ตั้งแต่กฎหมายเข้ารัฐบาลที่แล้ว
อืม
ก็เราก็หวังว่าคนทำงานสามสิบกว่าล้านเนี่ยจะสามารถเข้าสู่ระบบประกันสังคมเนี่ยมากที่สุด
ครับ อืม
นี่เป็นแนวทางสองก็คือ กองทุนมันก็จะใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมหาศาลเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นข้อเสนอที่ที่ทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายขอเรียกคปกนะไม่ใช่อันนี้คปคคปกเนี่ยก็เสนอที่ว่าเมษาห้าหกเนี่ยบอกว่า
ครับ อืม
ต้องยึดหลัก หลักแรกเนี่ยคือหลักความเป็นอิสระของสำนักงานกับของคณะกรรมการ
ครับ อืม
หลักที่สองก็บอกว่าจะต้องให้มีส่วนร่วมของผู้ประกันตนอย่างกว้างขวางเพราะมันจะขยายไปทั้งแรงงานในระบบแรงงานนอกระบบลูกจ้างราชการเพราะฉะนั้นตัวแทนของผู้ประกันตนจากแบบเดิมเนี่ยไม่ได้วันนี้ร่างวันนี้ออกมาเนี่ยเหมือนกับเขียนเอาไว้จะมีการคัดเลือกแต่เดี๋ยวจะลงรายละเอียดนิดนึงมันจะยังไม่ไม่ใช่
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเงินครอบคลุมคนมหาศาลเงินกองทุนวันนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน
ครับ
ล้านซึ่งต่อไปมันคงเป็นสองล้านล้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการบริหารงานเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธว่ากระทรวงแรงงานไม่เก่ง
ครับ อืม
แต่ว่าโครงสร้างของเจตนารมณ์กฎหมายเนี่ยมันไปไม่ได้
ครับ
มันจึงจะต้องนำมาสู่การที่สำนักงานเนี่ยจะต้องมีความเป็นอิสระ
อืม
ที่เราเสนอกันตรงไปตรงมาเลยบอกประธานกรรมการมาจากการสรรหาไม่ใช่ปลัดรายการนี้เขาจะเป็นปลัดกระทรวงแรงงาน
ครับ อืม
อันที่สองก็คือจะต้องมีส่วนร่วมของผู้ประกันตนที่มาจากการเลือกตั้งอย่างทั่วถึงแล้วก็
อืม คือต้องเลือกตั้งต้องเลือกตั้งเลย
ไปออกแบบระบบเลือกตั้งได้แต่ไม่ใช่คัดเลือกในร่างใหม่ก็จะบอกว่า
ครับ
คัดเลือกโดยรัฐมนตรีจะเป็นคนแต่งตั้งคือเขียนไว้แบบนี้หลวมมาก
อืม
มันก็จะเข้าไปสู่ระบบเดิมระบบเดิมเนี่ยใช้คนประมาณแค่สามแสน
ครับ
ที่เป็นคนคัดเลือก
อืม
คือระบบไตรภาคีที่เขาเลือก
ครับ
เพราะฉะนั้นความเป็นอิสระของทั้งกรรมการและก็สำนักงานการมีส่วนร่วมของผู้ประกันตนอย่างกว้างขวางทั่วถึงเป็นธรรมเนี่ยมันจะนำไปสู่การแก้ไขสิทธิประโยชน์เหมือนที่คปคเขาเรียกร้องเนี่ยคือถ้าโครงสร้างตรงนั้นไป
อืม ครับ ครับ
สิทธิประโยชน์วันนี้ที่ผ่านมามีปัญหาเยอะ
ครับ
ถึงแม้ร่างรัฐบาลบอกว่าฉันพยายามแก้ให้อีกเยอะแยะเลยนะ
ครับ
แต่มันก็ยังไม่เพียงพอเพราะว่าสถานการณ์ของผู้ประกันตนเนี่ยจะมีความหลากหลายให้นึกดีๆว่าเราเคยพูดกันว่าประชาชนอยากมีรัฐสวัสดิการ
ครับ
แต่มันเป็นไปได้ยากตอนนี้แต่เรื่องนี้ก็จะเป็นฐานใหญ่ของการปฏิรูปเหมือนที่คุณประวินพูด
อืม ครับ ครับ
มันเป็นฐานใหญ่ของคนสามสิบ ยี่สิบล้านคน
อืม
ออกแบบดีๆเงินก็ไม่ใช่เงินภาษีประชาชนที่รัฐบาลมาบอกว่าเป็นเงินรัฐบาลก็ไม่ใช่
ครับ ครับ
เพราะเป็นเงินลูกจ้างเป็นเงินพนักงานเป็นเงินของนายจ้างเป็นเงินของรัฐบาลส่วนเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นโครงสร้างเจตนารมณ์มันจึงทำให้คปก.เสนอไปเมื่อเมษาห้าหกแล้วพอยุบสภาร่างนั้นตกไป
อืม ครับ ครับ ครับ
วันนี้พอร่างใหม่เข้ามาคปก.ก็เสนออีกนะคะ
อืม ครับ
ในสนช.ก็ได้หยิบยกไปพูดกันอยู่
อืม
บอกว่าร่างนี้กรุณาถอนเถอะ
ครับ
แล้วนำไปสู่การคุยกับทางผู้ประกันตนกับอื่นๆทั้งในระบบนอกระบบแก้ใหม่ให้มันสง่างามแก้ใหม่ให้มันครบถ้วนช้าไปอีกแค่ไม่กี่วัน
อืม
ซึ่งอันนี้เราเสียใจอยู่เหมือนกันว่าการเดินหน้าต่อไปเนี่ยมันจะทำให้
ครับ
ไม่นำไปสู่การปฏิรูประบบประกันสังคมที่ที่ควรจะเป็น
อืม ครับ คุณชาลีฮะ ล่าสุดอย่างที่บอกใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อ สี่ เสียง สนช.รับหลักการแล้วตั้งกรรมาธิการ สิบแปด คน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผลสะท้อนตรงนี้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึก
คือ <laughs> มันความรู้สึกก็รู้สึกว่ามันลึกๆนะ รู้สึกว่ามันได้กรรมาธิการที่มันเป็นส่วนของภาคผู้ประกันตนจริงๆเนี่ยสองคนสองคนเอง
ส่วนใหญ่ ตกลงว่าได้แค่ สอง คน
ครับ
ที่เข้ามา
สองคนครับ
ครับ
ก็จะมีในส่วนของทางคุณมนัสโกศลแล้วก็
ครับ
คุณอรุณีศรีโต
อืม
นะสองคน
คือมองว่าน้อยเกินไป
ความจริงแล้วถ้าเผื่อมัน ความสำคัญมันอยู่ที่ผู้ประกันตนนะ
ครับ
เพราะผู้ผู้ประกันตนเนี่ยจะรู้ปัญหามากมาย
อืม
ในเรื่องของการที่เราต้องการอยากจะให้มีการปฏิรูป
ครับ
อยากจะให้ผ่าโครงสร้าง
อืม
เพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเพราะฉะนั้นมันต้องเอาคนที่อยู่ในประกันสังคมแล้วก็เป็นคนที่ถูกปฏิบัติเนี่ยเอามาคุยปัญหา
อืม
มันถึงได้มีการแก้ไขได้ถูกจุด
หมายความว่าที่ผ่านมานี่คนที่คนทำไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ทำไม่ได้เหรออย่างนั้นเหรอฮะ
ถูกครับถูกครับก็อย่างหลายคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมาจากสนช
ครับ
จะเป็นสายไหนสายไหน
อืม
ผมไม่ได้ดูถูกเขา
ครับ
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ย เขาเนี่ยไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเหมือนกับที่เราทำกันอยู่
ครับ
แล้วตอนเวลาพอนั้นเขาก็มาดูแง่ตัวหนังสือ
อืม
ว่าตัวหนังสือตัวนี้น่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช้ ในเรื่องของไอ้ ดุลพินิจ ใช้ในเรื่องของการว่าน่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ใส่เข้าไป
อืม
เพราะนั้นตอนเวลากฎหมายที่มันออกมามันก็จะผิด รูปผิดแบบไป
เขาบอกว่าตอน เอ่อ มีการแก้กฎหมายถึง สี่สิบห้า ข้อ
ครับ
ใน ใน ในในในร่างฉบับนี้
สี่สิบห้าข้อเนี่ยมันเรื่องของป่าผุ
อา
มันป่าผุทั้งนั้นนะสี่สิบห้าข้อ
ปะผูหมดเลย
ครับมันไม่ได้มีการไปไปเปลี่ยนโครงสร้างเลย
อืม
เพราะว่าในสี่สิบห้าข้อเนี่ยมันเป็นปัญหาและอุปสรรคในเรื่องของการบริหารจัดการของเจ้าหน้าที่รัฐ
ครับ
เจ้าหน้าที่ประกันสังคม
อืม
เพราะว่ามันสามสิบอ่าตั้งแต่ปีสามสาม
ครับ
ตอนนี้มายี่สิบสี่ปีแล้ว
อืม
ช่วงสามสามมันก็ยังไม่มีปัญหาแต่ตอนนี้มันมันมีผู้ประกันตนมากขึ้นอย่างพี่สุนีพูดไปอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีเงินมากขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การควบคุมดูแลอะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็กฎหมายมันเขียนไว้อย่างนี้มันก็ไปไม่ถึง
ครับ
มันถึงได้มีปัญหาเขาก็เลยมาปราบผูแต่เขาไม่ได้ไม่ได้มีการผ่าโครงสร้าง
อืม ครับ ครับ
เราต้องการอยากให้มีการปฏิรูปโครงสร้างประกันสังคม
คือต้องการไปให้ปฏิรูปใหญ่เลย
ปฏิรูปใหญ่เลย
ไม่ได้มาแก้ไขจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่ได้ส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ประกันตน
ใช่ ครับนั่นแหละ
อืม
อันนี้อันนี้ก็มีปัญหาอยู่นะ
ความจริงมัน มันน่าเสียดายมากว่าอย่างคปคเดิมเนี่ย
ครับ
อ่า
ครับ
โดยเฉพาะทีมคุณชาลีเนี่ย
ครับ
ครับ
เขาเคยเสนอเป็นกฎหมายเข้าชื่อ
อ่า
อืม
ซึ่งรัฐบาลที่แล้วก็ทำให้เขาเจ็บปวดอันนี้ต้องพูดกันในบทเรียนจากอดีต
ครับ
รัฐธรรมนูญรับรองให้เขาเสนอกฎหมายเข้าชื่อเขาก็เสนอหลักการต่างๆเหล่านี้แหละ
ครับ อืม
จู่ๆสภาคราวที่แล้วลงมติคว่ำร่างของภาคประชาชน
อืม
ซึ่งเป็นเรื่องที่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นเป็นร่างเดียวที่เกิดขึ้นมา
ครับ ครับ
แล้วก็พอมาถึงยุบสภาเนี่ย
ครับ
ตอนนี้กฎหมายเข้าชื่อยังอยู่เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่าร่างนั้นตกไปแล้ว
อืม อืม
มันไม่ได้ถูกมีโอกาสกลับเข้ามาแต่ถ้าไปฟังวันนี้ขออ้างท่านนายกหน่อย
ครับ ครับ
ท่านนายกประยุทธ์พูดเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาออกรายการคืนความสุข
ครับ
บอกว่ามติครม.ได้รับรองรายงานของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายประจำปีห้าหกรับทราบแล้วก็บอกว่าเราต้องให้ความสำคัญกับกฎหมายของประชาชนเป็นลำดับแรก
อืม ครับ
เราต้องคำนึงถึงกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในการออกกฎหมาย
อืม
เราจะต้องสนับสนุนการดำเนินงานของคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายแล้วคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายเสนอกลับไปบอกว่ากรุณาชะลอเพราะว่าร่างนี้เนี่ยมันเป็นร่างมีปัญหา
ครับ
แต่เปล่าเลยหนึ่งครม.ไม่ชะลอสองสนชเดินหน้าต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สังคมจะต้องคาดหวังเนี่ยว่า โอกาสแก้กฎหมายแต่ละครั้งเนี่ย
ครับ
มันน้อยมาก
อืม
แต่ว่าสนชกำลังจะสร้างบรรทัดฐานอยากขอพูดเกินคุณชาลีไปนิดเดียวว่า
ครับ
ตอนนี้กฎหมายประกันสังคมจะเป็นบรรทัดฐานเดี๋ยวค่อยดูวันพุธหน้าพฤหัสหน้าจะมีกฎหมายเข้าไปอีกเยอะแยะมากมายเลย
ครับ อืม
สนชไม่ควรเร่งรีบออกกฎหมาย
ครับ
ครม.ไม่ควรเร่งรัดที่จะออกกฎหมาย
อืม
แล้วมันจะมีกฎหมายที่ยุ่งๆเหมือนประกันสังคมเนี่ยเข้าไปอีกเป็นเป็นแถวเป็นแนวเลย
อืม
ซึ่งเป็นกฎหมายที่เคยเข้าชื่อของประชาชน
ครับ คือทางฝ่ายรัฐเอง
อันนี้ก็เป็นเรื่องน่าเสียดาย
ทางฝ่ายรัฐเองเขาก็ เขาก็ชี้แจงว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้เขาบอกว่าค้างอยู่นานแล้วควรจะให้เข้าไปก่อนควรจะให้ผ่านร่างเข้าไปก่อนแล้วไปแก้ไขไปพูดคุยหารือกันในขั้นของการพิจารณาได้ไหมฮะ
ความจริงกฎหมายนี้ตกไปแล้วร่างรัฐบาลก็ตกไปแล้ว
ครับ อืม
คือไม่ใช่ค้างร่างประชาชนต่างหากที่ตกเนื่องจากการโหวตของ
<chuckles> ครับ
สภาคราวที่แล้ว
ครับ
สภานี้ไม่ควรจะย้ำรอยเดิม
อืม
ส่วนร่างของรัฐบาลตกไปแล้วเหมือนกันหลังยุบสภา
ครับ อืม
จึงเป็นร่างกลับเข้ามาใหม่
อืม
มีหน้าที่เสมือนหนึ่งเริ่มต้นใหม่เหมือนกัน
ก็คือเริ่มใหม่
เริ่มใหม่เพราะฉะนั้นทำไมจึงไม่สรุปบทเรียนแล้วก็เอาเรื่องดีๆเนี่ยเข้าไปทำ
วงจรใหม่ ครับ อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่
ครับ
ดูเหมือนว่าพูดอย่างนี้เขาก็จะบอกว่าเอ้าตั้งกรรมาธิการไปแล้วไง
อืม
จบแล้วทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ครับ
แต่ถ้าจะให้พูดต่อนิดนึงก็บอกว่ายังทำได้เพราะ
ยังมีช่องทางเหรอครับ
มันต้องทำได้เพราะว่าอะไรรองประธานสภาคุณสุรชัย
ครับ อืม
หรือท่านนายกก็พูดเพราะฉะนั้นกรรมาธิการครั้งนี้มีกรรมาธิการฝ่ายรัฐบาลมีกรรมาธิการฝ่ายสนช
ครับ อืม
มีกรรมาธิการฝ่ายแรงงานหน่อยนึงเพราะฉะนั้น ถ้ากรรมาธิการเห็นพ้องกัน
อืม
ก็ยังสามารถหยิบยกเอาหลักการตรงนี้ขึ้นไปแปรยติร่วมกันในช่วงช่วงนี้แล้วก็อย่าเร่งรัดเช่นเปิดโอกาสให้ขบวนของผู้ประกันตนนักวิชาการแรงงานจำนวนมากเนี่ยเข้าไปนำเสนออย่าอย่าเร่งรีบอย่าบอกว่าต้องรีบพิจารณาให้จบโดยเร็วไง
ครับ ครับ อืม ครับครับคุณชาลีครับถ้าดูหลักที่เขาเรียกร้องสี่ข้อหลักๆเนี่ยนะฮะ เอ่อหลายคนอาจจะยังสับสนว่าตกลงแล้วปัญหาของร่างกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องอะไรกันแน่เป็นเรื่องความอิสระเป็นเรื่องของความไม่โปร่งใสเป็นเรื่องของการบริหารงานเป็นเรื่องของประชาธิปไตยตกลงแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหนปัญหาที่สำคัญที่สุดตอนนี้
คือตอนนี้มันปัญหามันเกี่ยวกับเรื่องของไอ้ โครงสร้างการบริหารจัดการ
ครับ
ว่าโดยในเรื่องของบอร์ด บอร์ดประกันสังคมที่มาของบอร์ดประกันสังคม
ครับ อืม ครับ
บอร์ดประกันสังคมเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันมาจากอย่างที่พี่สุนีได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ย มาเขาเรียกว่าไตรภาคี
อืม
นายจ้างลูกจ้างแล้วก็ภาครัฐ
ครับ
แต่นี้นายจ้างกับลูกจ้างเนี่ยมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ส่วนภาครัฐเนี่ยมาจากการแต่งตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ตามกฎหมายเพราะนั้นไอ้ภาครัฐเอ่อภาคของนายจ้างกับลูกจ้างที่บอกว่ามาจากการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ไปเขียนกฎหมายลูกว่า นะครับ เอ่อ ลูกจ้างเนี่ยต้องมาจากองค์กร องค์กรสหภาพแรงงานเป็นคนเลือก
อืม
นะหนึ่งสหภาพหนึ่งเสียงซึ่งมันไปตัดสิทธิ์
ครับ
ในเรื่องของเสรีภาพ
อืม
ในเรื่องของการแสดงออกในการได้เลือกตั้ง
ครับ
เพราะฉะนั้นผู้ประกันตนทุกคนมันต้องสิทธิเสรีภาพเลือกผู้แทนของตัวเองแต่วันนี้ไปตัดสิทธิ์เขา
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันมันเบี้ยวมาตลอดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นช่องทางในเรื่องของผู้นำสหภาพแรงงานหรือว่าผู้นำสภาแรงงานก็ไปจัดตั้งสหภาพแรงงานขึ้นมาเพื่อเป็นฐานเสียงในเรื่องของการมาเลือกตั้งกรรมการบอร์ด
อืมเราเรามีตัวอย่างในต่างประเทศที่เขามีการเลือกตั้งกันไหมครับ
เขาต่างประเทศเนี่ยเขาเลือกตั้งเนี่ยเขาก็จะมาเลือกตั้งจากไอ้ เขาเขาอาจจะไม่ได้เลือกตั้งอย่างเรา
ครับ
นะแต่ของเราเนี่ยมันเป็นการเลือกตั้ง
อืม
แต่ของเขาเนี่ยเขาจะมาจากสิทธิ์ สิทธิ์ของแต่ละคนแต่นี่เราใช้ในเรื่องสิทธิ์ของตามรัฐธรรมนูญ
ครับ อืม
ใช่ไหมในเรื่องของผู้ประกันตนจะต้องหนึ่งคนหนึ่งเสียงในเรื่องการเลือกตั้งผู้แทนของตัวเอง
ครับ
เนี่ยเราใช้สิทธิ์นะเมื่อก่อนนะปีปีห้าศูนย์นะ
ครับ อืม
แต่แต่เนื่องจากว่าเขาไปเขียนกฎหมายลูกเนี่ยมันเขียนอีกอย่าง
ครับ
เขาอ้างว่าในส่วนของการเลือกตั้งแบบนี้มันค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม
เพราะมันจะใช้เงินหลายหลายหลายล้านอ่ะ
เพราะผู้ประกันตนก็เยอะนะครับ
ครับอันนี้นะอันนี้ผมคิดว่าสมมุติว่าถ้าเปิดมันใช้สักห้าสิบล้านสมมุติถ้าเลือกตั้ง
ครับ ครับ
กรรมการในเรื่องของไตรภาคีในในในกระทรวงแรงงานเนี่ยมีต้องประมาณสิบแปด สิบเก้าไตร
ครับ
แล้วก็เลือกพร้อมกันเลยใช้เงินทีเดียวพร้อมกันเลย
อืม
ทุกขณะแล้วก็ใช้เงินครั้งเดียว
ครับ
แล้วเงินตัวนี้ก็อาจสมมุติว่าถ้าเผื่อมันเงินมาจากไอ้ประกันสังคม
ครับ
ผมเปรียบเทียบให้ดูนะวันนี้เงินประกันสังคมเนี่ยนะกรรมการบอร์ดเนี่ยไปดูงานต่างประเทศทุกปี
อืม
แล้วก็เอาเงินเนี่ยในส่วนตรงนี้ก็ไปตัดเสื้อมั่งนะตัดเสื้อในวันวันแรงงานมั่งอะไรพวกเราได้เห็นนะแต่ตอนเวลานั้นแล้วก็มีการเอาไปใช้หรือ
ครับ ครับ
ประชาสัมพันธ์มั่ง
ก็คือใช้เงิน
ประชาสัมพันธ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
ใช้เงินไม่สอดคล้องกับ กับเป้าหมาย
ปี แล้วก็เงินในเรื่องของการไปอบรม
อืม
นะอบรมสัมมนาเนี่ยก็ให้ เขาเรียกว่าอะไรนะกลุ่มหนึ่งเนี่ยรุ่นหนึ่งเนี่ยสองหมื่นบาท
ครับ อืม
แล้วก็ให้กับสภา
ให้เฉพาะกลุ่ม
ให้เฉพาะกลุ่มของสภาอย่างเดียว
ครับอืม
สภาก็เอาเงินไปเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าล้าน
ครับ
ถามว่าแล้วทำไมคุณเอาไว้เงินตรงที่คุณไปละเลงตรงนั้นนะเอามาใช้กับในเรื่องของประโยชน์ของส่วนรวมทั้งหมดก็ประมาณสักไม่ถึงร้อยล้านเนี่ยทำไม่ได้เหรอ
อา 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 ก็เป็นเรื่องของการสัดส่วนการบริหารจัดการกองทุนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยจริงๆก็อย่างที่บอกว่ามีการพูดคุยหลากหลายเหตุผลที่จะต้องคัดค้านกฎหมายฉบับนี้
อ่า
หนึ่งในนั้นคือเรื่องของอิสระเรื่องความโปร่งใสการบริหารจัดการกองทุนก็ดี หรือเรื่องของที่มานะฮะของผู้บริหารกองทุนนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะครับว่าช่องทางต่างๆที่กลุ่มคนเรียกร้องก็ดี หรือว่ากลุ่มคนที่กำลังเดินหน้ากฎหมายฉบับนี้อยู่เนี่ยจะมาเจอกันตรงกลางได้หรือเปล่านะครับ ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ